นี่ครับ และนี่สำหรับวงที่สองนะครับ นี่ครับ ผลงานนะครับ นี่ครับ ยกโชว์หน่อยครับ ยกโชว์หน่อยครับ
ยี่แม่มึง ตกใจ
ไอตัวนี้ฟุกนะครับ ผิดคิวครับ ผิดคิว ผิดคิวครับปลากระบอกนะครับ แต่ว่าผิดคิวมาเป็นปลานี้นะครับ นี่ครับ ถึงไอ้ยักษ์นะครับ จัมโบ้ครับ ตัวใหญ่มาก ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะติดอวนปลากระบอกได้ ตัวใหญ่แบบนี้ กับอวนตาเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ กับอวนปลากระบอกนะครับอวนนิดนึงนะ นี่ครับ วงนี้มาลุ้นกันครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ
สาหร่ายวุ้นนี่ กดในฟันก็ไม่เป็นไร ฮะ ติดลักติดลัก ติดลัก ติดกันตรงไม่ได้ตรงไม้เลย นั่น ก็ไม่เสียบเล่าไม่ติดวิ่งมาฝั่งนี้ ไม่มีปลาแป้นด้วย นี่ครับวงนี้เจ๋งๆเลยครับนี่ นี่นะครับปลาเดี๋ยวเรามาปลดนะครับแล้วก็จะรู้ว่าได้เยอะขนาดไหนนะครับนี่นะครับคนเจอหยอมครับ ผมมัวแต่สับสนอยู่นะครับ ปลากระพงตกปลากระพงหลุดขาดไป2ตัวนะครับสับสนอยู่ครับ ตัวใหญ่มากครับขาดไป2ตัวแล้วสมองไม่คิดเรื่องอื่น <laughs> คิดเรื่องปลาอย่างเดียว ไปได้ครับ อันนี้ก็คือน้องเนนะครับน้องเนก็คือโคยงครับไม่ได้ตีมาหลายปีแล้ววันนี้ขอติดตามมาด้วยก็เป็นเรื่องน้องครับ ตัวใหญ่ๆไข่เน้นนะครับปลากระบอกขาวปลากระบอกอันไหนวะ ทางบ้านครับหรือหางเขียวครับ มันก็ไม่ติดตาม วันนี้ก็ตั้งเป้าไว้นะครับ30 โลนะครับ30 โลมีมากนะเดี๋ยวรู้เฉพาะคนก็เกิน30 โลนะครับ เฉพาะตีก็นอกไป60นะครับเกินขึ้นไป9ตัวนะครับผมก็ถือว่าโอเคครับ ตรงนี้ผมไม่เจอปลาครับไม่เห็นปลาโดดเลยนะตรงนี้ต้องยกความดีความชอบให้ด้วยนะครับ ปลาชอบไปเลยครับเจอครับ หรือไปเดี๋ยวก็จะเป็นเบ็ดตกครับเครื่องกับเหยื่อปลากระบอกครับปลาอันนี้ครับเครื่องไปขาดไป2ตัวแล้วครับขึ้นมาสะบัดเห็นตัวแล้วตัวใหญ่ประมาณ5 กิโลแล้วครับตัวใหญ่มาก
นี่ก็ที่ปลดไปแล้วตัวหนึ่งครับ และนี่คือวงที่สองนะครับที่ตีเสร็จสาวเรียบร้อยครับนี่ก็ปลาปลดไปส่วนหนึ่งครับเมื่อกี้ลืมนะครับ ลืมถ่ายตอนตีแล้วก็ตอนสาวให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับมีเซอร์ไพรส์อยู่ในกองด้วยครับนี่ครับ ดูไว้ก่อนนะครับเซอร์ไพรส์ในกองครับ
เราคิดว่ามันมา ได้
นี่ครับ ถึงไอ้ยักษ์นะครับ จัมโบ้ครับตัวใหญ่มาก ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะติดอวนปลากระบอกได้ ตัวใหญ่แบบนี้ กับอวนตาเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ กับอวนปลากระบอกนะครับอวนนิดนึงครับ แล้วก็มีเอเลี่ยนติดมาด้วยนะครับนี่ครับสัตว์ประหลาดนะครับ เอเลี่ยนครับ เดี๋ยวปลด จนหมดวงนี้แล้วก็น่าจะได้กลับบ้านแล้วครับเพราะว่า ตอนนี้ก็เย็นมากนะครับ5 โมงกว่าแล้วนะครับก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับ นี่ครับ ทะเลยามเย็นนะครับคลื่นลมสงบ ตอนกลางวันมีคลื่นมีลมนะครับแต่ตอนนี้สงบลงแล้วครับ นี่ครับ และนี่สำหรับวงที่สองนะครับนี่ครับ ผลงานนะครับนี่ครับ ยกโชว์หน่อยครับยกโชว์หน่อยครับ
ที่แม่มึง <laughs> ตกใจ
ไอ้ตัวนี้ฟุกนะครับ ผิดคิวครับผิดคิว ผิดคิวครับปลากระบอกนะครับแต่ว่าผิดคิวมาเป็นปลานี้นะครับน่ากินนะครับสีสันน่ากินมากครับ ยิ้มหน่อยครับ